เศรษฐีมีทรัพย์เศรษฐีรวยทรัพย์แล้วก็กรีนคองโก้ต่างกันยังไง หลายๆคนอาจจะมีข้อสงสัยนะคะเวลาที่เราซื้อต้นไม้มาเนี่ยมันก็จะ ไม่ได้ซื้อมาพร้อมกันสามต้นเนาะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเป็นข้อสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันเหมือนกันแต่จริงๆแล้ว กรีนคองโก้ก็คือตัวนี้นะคะแล้วก็เศรษฐีรวยทรัพย์ก็คือตัวนี้นะคะเศรษฐีมีทรัพย์คือตัวนี้มันก็จะมีความต่างกันเห็นได้ชัดเจนนะคะทีนี้วันนี้ก็จะมาคุยทำความเข้าใจกันเนาะแต่ว่าผิดถูกไม่ได้ไม่ไม่ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าที่บ้านสวนเองก็พอซื้อไม้มาก็จะจะจำได้แล้วก็จะทำไม้ตัวนี้มาก็จะจำชื่อไว้ตั้งแต่ตอนแรกที่ซื้อมา ถ้าเข้าใจผิดก็ต้องเข้าใจผิดตั้งแต่ตอนต้นนะคะแต่อันนี้มามาคุยเล่าให้สู่กันฟังว่ากรีนคองโกนะคะหรือกรีนคองโกแล้วแต่คนเรียกอะเนาะมันก็จะเป็นไม้ลักษณะใบใบเขาจะเป็นก้านอย่างนี้นะคะก้านลักษณะคล้ายกันแต่ว่าพอใบปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นรูปใบโพ ใบโพแหลมๆอ่ะนะคะก็ยังเป็นประมาณอย่างนี้นะคะลักษณะลำต้นมันก็จะต่างออกไปนะคะทีนี้อ่ะอันนี้กรีนคองโก้นะคะ ทีนี้ก็จะมีดอกเนาะอันนี้ก็คือดอกของเขานะคะอาจจะหมุนไปหมุนมาเนาะจะงงหัวอันนี้คืออันนี้คือใบของกรีนคองโก้นะคะที่ลักษณะคล้ายๆกันทีนี้มาดูเศรษฐีรวยทรัพย์ รวยทรัพย์ก็จะเป็นลักษณะใบใบที่จะเป็น ความต่างของใบนะคะก็คือลักษณะก้านลักษณะของใบก็จะต่างกันออกไปอันนี้ก็จะเป็นใบลักษณะอย่างนี้นะคะซึ่งเห็นความต่างชัดเจนเนาะ ลำต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ก็จะเป็นไม้ฟอร์มใหญ่นะคะแต่ว่าไอ้ที่เรายกได้เนี่ยก็คือหมายความว่าเราใช้มะพร้าวสับปลูกมันก็เลยไม่มีไม่หนักนะคะส่วนเศรษฐีมีทรัพย์มีทรัพย์ลักษณะก้านของมีทรัพย์เพื่อนๆเห็นเนาะอาจจะไกลหน่อยนะคะเพราะว่ามันยกไม่ไหวมันไกลก็คือก้านมันจะยาวนะคะแล้วใบมันก็จะยาว ลักษณะของเศรษฐีมีทรัพย์เศรษฐีรวยทรัพย์แล้วก็ตัวกรีนคองโก้ก็จะเห็นความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะถ้าไม่ได้เอามาเรียงกันหรือว่าเอามารวมกันมันจะไม่เห็นความต่างถ้าเราซื้อแต่ละครั้งมันก็จะคล้ายๆมันจะอะไรมันที่เหมือนกันแต่สรุปแล้ว ไม้พวกนี้ล้วนแล้วแต่ เป็นไม้ที่เป็น ฟอกอากาศนะคะเพิ่มออกซิเจนให้กับบ้านเรานะคะให้ความสดชื่น ให้สิ่งที่ เป็นพลังงานชีวิตที่ดีๆให้กับเรานะคะ ปลูกเถอะค่ะไม้อะเนาะปลูกแล้วมันมีความสุขปลูกไม้เราได้ ความสดชื่นนะคะได้ความสุขเล็กๆที่มันประประมาณค่าไม่ได้จากราคาของเขา มันไม่มีอะไรที่มามาตวงมาวัดว่าความสุข จากต้นไม้ราคาเท่าไหร่มันไม่มีนะคะแต่ความสุขนั้นมันอยู่ที่ เรามองแล้วมันอิ่มเอมใจเราเห็นแล้วมันสดชื่นนะคะอันนั้นก็กำไรแล้วเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ตั้งใจที่จะปลูกไม้เพื่อที่จะทำขายเป็นอาชีพเสริมในอนาคตนั้นพี่จิตส่งเสริมนะคะเพราะว่าปลูกไม้มันกินไม่หมดนะคะ กินไม่หมดยังไงบ้านสวนสุขก็จะมาแบ่งปันในคลิปถัดๆไปนะคะบ้านเราทำแล้วสำเร็จเราก็อยากจะมาแบ่งปันกันว่า ปลูกไม้ มีเงินฝากธนาคาร สร้างธนาคารไว้ที่บ้าน ฝากเงินไว้กับต้นไม้ สร้างรายได้ให้ครอบครัวเนี่ยมันทำได้จริง แล้วก็พี่จิตรทำสำเร็จแล้วก็จะออกมาแบ่งปันกันต่อๆไป ถ้าชอบคลิปที่บ้านสวนสุขได้ทำก็ติดตามได้ในเพจของบ้านสวนสุขนะคะ คลิปนี้บ้านสวนสุขสวัสดีค่ะ